안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับทางจี้แล้วก็ตัวละครเลยนะครับผมในวันนี้มีตัวละครเพิ่มมาใหม่ 1 ตัวนะครับผมมีศักดิ์มีสีเป็นถึงตัวละครประจำกลางเดือนเนาะเพราะว่าตรงตามเงื่อนไขเป๊ะทุกอย่างมาในรูปลักษณ์ใหม่ แต่ความสามารถยังคงเป็นความสามารถของตัวละครประจำเดือนเก่าๆที่เอามาผสมกันทำให้เกิดน้องคนนี้ขึ้นมานะครับผมเทพีแห่งกลุ่มดาวราศีพิจิก น้องสกอร์เปียนคนนี้นี่เอง เห็นไหมสองอันตรงนี้ อันนี้คือรูปลักษณ์อีโวนะครับผมส่วนนี้เป็น costume ของน้องเนาะเราก็ไปดูกันในตำรามหาเวทกันดีกว่านะครับผมว่าน้องน่าจะน่ารักขนาดไหน เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมจริงๆก็เอาตัวละครเก่าๆมาย้อมสีก็ได้เนาะไม่น่าเอาโมเดลใหม่มาเลย อันนี้เป็นตัวละครประจำเดือนได้เลยนะเนี่ยสำหรับน้องสกอร์เปียนคนเนี้ยแต่ลุงไม่ค่อยถูกใจท่ากระโดดขึ้นของน้องเท่าไหร่ แต่องศาเนี้ยทำให้เรากระโดดสูง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผมแต่ว่า ก็นั่นแหละนะความสามารถของน้องสกอร์เปียนนะครับผมคือชื่อว่าเป็นตัวละครประจำกลางเดือนเนาะก็เป็นความสามารถของตัวละครประจำเดือนนะครับผมอย่างเช่นการสร้างสภาพอากาศนี้นะครับผมเป็นสภาพอากาศพายุ ฝน คุ้นๆไหม เมื่อเราหรือว่าศัตรูทอย double นะครับผมจะเก็บ stack เนาะครบ 2 ครั้งก็จะเสกสภาพอากาศพายุฝนนี้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเราติด debuff นะครับผมก็จะเสกสภาพอากาศฝนนี้ สภาพอากาศฝนนี้นะครับผมเมื่ออยู่ภายใต้สภาพอากาศนี้เนาะศัตรูไม่สามารถป้องกันการโจมตีของเราได้นะครับผมศัตรูไม่สามารถติด debuff เราได้เนาะแล้วก็ศัตรูไม่สามารถสร้างพื้นที่บล็อกพิเศษได้นะครับความสามารถต่อไปนะครับผมเมื่อเริ่มต้น turn ของน้องนะครับผมมีโอกาส 95% ที่จะเสกดาวหางไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมดาวหางนี้ก็จะเหมือนกับของสไปก้าทุกอย่างเลยก็คือตั้งไปตรงไหนสร้าง landmark ตรงนั้นนะครับผมพร้อมกับเพิ่มค่าประทางคูณ 4 เนาะแล้วก็ดึงนะครับผมศัตรูที่อยู่ในแถวนั้นมายังตรงนั้นให้หมด ถ้าเกิดว่าเราลงไปเก็บดาวหางเราก็จะสามารถโยนได้อีกนะครับผมสามารถ stack ดาวหางได้สูงสุดใน map 5 ครั้งด้วยกัน เมื่อเรามาเก็บดาวหางนะครับผมก็จะได้รับการลบล้าง debuff ทุกสิ่งและทุกอย่างนะครับผมแล้วก็น่าจะมีโล่ด้วยอีก 1 ขั้นเนาะให้กับเรา จบความสามารถแรกนะครับผมความสามารถต่อไปเมื่อเราจบ turn นะครับผมมีโอกาส 70% ที่จะทอยลูกเต๋าต่อ 1 ครั้งนะครับผมแล้วก็อัตราการทอยแม่น 100% มีความสามารถในการเมื่อเราตกไปยัง landmark ของเราหรือว่าสแกน land ของเรานะครับผมมีการ 50% เดินไปยัง พื้นที่มุมหรือว่าพื้นที่พิเศษใดก็ได้ใช่ไหมใช่นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะมีความสามารถในการยกเลิกการเรียกของศัตรูนะครับผม 75% ความสามารถของ GEVO นะครับผมเมื่อเราเนาะมาถึง Skyland ของเราหรือว่า Landmark ของเรามีโอกาส 85% ที่จะใจข้ามมาทางพื้นฐาน 70% แล้วก็เรียกศัตรูมาแบบสุ่ม 1 คนนะครับผม จบเพียงเท่านี้ อย่างอื่นเก่าหมดเลย <laughs> ใหม่แค่ ความสามารถในการเสกสภาพอากาศ แต่สภาพอากาศนี้มันดีไหม มันก็ดีแหละเนาะแต่ก็ดีไม่เท่ากับตัว origi หรือเปล่า นั่นน่ะสิถามว่าเสียดายโมเดลไหมเสียดายโมเดลมากเลย ส่วนความสามารถของ costume นะครับผมบอกเลยว่า fire มันร้อนแรงยิ่งนะโคตรสวย ความสามารถที่เพิ่มมานะครับผมคือตรงนี้เนาะเมื่อเราทำการตกไปยัง Skyland ของเรานะครับผมมีโอกาส 40% ที่จะโจมตีแบบ gyro เป็นการดูด 6 ช่องหน้าหลังนะครับผมบวก 5% เมื่อไม่แสดงผล ก็จบเพียงเท่านี้เหมือนกัน ส่วนจี้ใหม่ที่มากับน้องด้วยนะครับผมน่าจะเป็นจี้ประจำตัวกันของน้องนั่นแหละเนาะความสามารถนะครับผมเมื่อเราเดินผ่านพื้นที่มุมหรือว่าพื้นที่พิเศษใดๆนะครับผมมีโอกาส 60% ที่จะเสกภาพมายาจันทรานะครับผมตรงนั้นไปเลยแล้วก็มีโอกาส 33% นะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของศัตรูจะยกเว้นค่าผ่านทางนะครับผมแล้วก็เพิ่มค่าผ่านทางเมืองของเราคูณ2ทั้งหมด แล้วก็มีโอกาส 85% นะครับผมที่เราตกเมืองของศัตรูเนาะได้รับการยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็ขยับไปยังพื้นที่ว่างเปล่าใกล้ๆนะครับผมแสดงผล2ครั้ง 33% ไม่ได้เห็นตัวเลขนี้มานานแล้วเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่น้อยมาก และตัวเลขน้อยๆอ่ะมันไม่อยู่ในเซิร์ฟเก่านะครับผมแต่นี่เขาเอาใส่มามันก็ น่าจะแปลกๆอยู่เนาะเราไปดูวิธีการหาทั้งหมดทั้งมวลกันเลยดีกว่านะครับผมวิธีการหาเราสามารถหาได้แบบยากนิดหน่อยนะครับผมจากการที่เรานั้น โอ้โห เดี๋ยวนะตอนเข้าเกมมาก็เห็นแล้วว่ามันเด้งแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นของน้องสกอร์เปียนนะครับผมทั้งหมดเป็นของน้องสกอร์เปียนเหรอ สกอร์เปียนนะโอ้โหหามาปุ๊บมีอัญมณีใส่เลยนะครับผมทุกเซตให้เราเลือกสรร ดูดิ รักไม่รักอะอยากให้หาไหม อยากให้หาเหรอแต่ความสามารถช่างน้อยนิดยิ่งนะอันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีน้อง โคโดมินี่อยู่แล้วนะครับผมเราก็จะสามารถ เอาไปเลยเหรอ5ใบเหรอ แล้วยังไงต่อ อ๋อ หาตั้ง15ใบนี่ หา15ใบโดยการที่เรานั้นจะต้อง สะสม เศษดวงดาวหรอ8ชิ้นแล้วก็เอามาเปิดแพ็คนี้ และในแพ็คนี้มีอะไรบ้าง กดไปถึงกับค้างน่าจะมีเยอะนะครับผม เพราะว่ามันรวมการ์ด S ไปด้วย โอ้ my god รวมการ์ด S ไหมเนี่ยน่าจะรวมนะครับผมเยอะขนาดนี้ใช่ไหมรวมไปด้วย แต่เราก็มีโอกาสนะครับผมที่จะได้ ดาว S เนาะแล้วก็ดาว S บวกดาว S บวกน่าจะไปแลกสิ่งที่โคตรโหดนะครับผมนั่นก็คือกล่องสุ่มอัญมณี <laughs> โหดกี่โมง ขอเปิดได้ S เถอะอย่าเปิดได้ S บวกเลยนะ ขอเปิดได้ S เถอะ เอาเปิดเสร็จแล้วก็มาแลกเป็นน้องนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบน้องก็เอาตัวละครประจำเดือนอย่าง พี่เคนไปได้ เคน เขาอ่อมจังทำไมมันอ่อมขนาดนี้เนี่ย อ่อมตั้งแต่เห็นความสามารถแล้วอ่อม อ๋อ เสียจุยอ่ะ เสียจุยนะจ๊ะ ส่วน costume นะครับผมยังกดไม่ได้ไปดูจี้ก่อนก็ได้จี้ก็สะสมเนาะอันนี้อะไรอ่ะ ทับทิมเหรอ สะสมทับทิมนะครับผมอ๋อ เอามาแลกไปถังหูลู่ แล้วก็สะสมถังหูลู่มาแลกเป็นจี้น้อง8อัน จี้แมงกะพรุนน่าสนใจ <laughs> จี้ใหม่ไม่สนนะสนจี้แมงกะพรุนนะครับผมแมงกะพรุนมอเตอร์ไซค์ กับแมงกะพรุน อะไรอย่างนี้ เมืองผุดแลนด์มาร์คผุด แมงกะพรุนแลนด์มาร์คผุดอ่ะ ก็ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับผม ดีสุดๆคำถามคือ มันหายากอ่ะมันหายากจริงนะการเปิดหาวัตถุดิบ S ในแพ็คที่รวมการ์ด S ตั้งแต่การ์ด S ขึ้นไปทั้งหมดอ่ะมันโคตรยากแล้วหาตั้งกี่ใบ หาถ้าเกิดว่ามีน้อง โดมินี่อยู่แล้วอ่ะก็หาเพิ่มอีก8ใบถ้าไม่มีก็หา13ใบ ของดองก็ไม่น่าจะเปิดได้พอหรอกเพราะว่ามันไม่ได้หา5ใบแล้วเอามาแลกมันหา8ใบนะครับผมมันโคตรยากเลยนะเนี่ยผมไม่เคยเห็นอีเวนต์อะไรที่ยากขนาดนี้มาก่อนแต่ถามว่าตัวสวยไหมตัวสวยมากถ้าเกิดว่าใครดูแค่ตัวละครแบบตัวสวยหาแค่ตัวสวยอะตัวเนี้ยควรหานะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า จะหาเอาความสามารถมาเล่นใช้ได้จริงเนี่ยก็ คิดหน่อยก็แล้วกัน ประเด็นคือมันติดอยู่หนึ่งอย่างตอนลุงเล่นสไปก้าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผู้ใช้สไปก้าจริงนะครับผมน้องสไปก้า มันก็โยนนะเนาะ โยนแต่บางทีมันก็ไม่โยนถ้าเกิดว่าน้องสไปก้ามันไม่ได้โยน เธอนั้นอ่ะน้องจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม น้องจะยืนอยู่เฉยๆ ซึ่งมันไม่ได้เป็นการดีกับตัวเราสักเท่าไหร่นะแต่น้องสไปก้าอยู่ไหนนี่ครับน้องสไปก้าอยู่ตรงนี้ครับผม น้องสไปก้ามีการโยนเท่าไหร่95เลยเหรอ เยอะป่ะ น้องสไปก้าโยน95ยังโยนบ้างไม่โยนบ้างแต่นี่มัน70ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่ อ๋อ95เหมือนกันอ๋อลุงหลอกคนดูนะเนี่ย เอา 100% ได้ไหมล่ะ ไหนๆก็กลับมาอีกหนึ่งครั้งแล้วอะ 100% ได้ไหม 5% มันก็มีติดอยู่นะ มันมีโอกาสนะครับผมแต่น้องคนนี้ก็ดีกว่าน้องสไปก้าหน่อยหนึ่งตอนที่ น้องมีโจมตี ในตัวก็คือบัตรเชิญปาร์ตี้เหรอ ถ้าเกิดว่าจะเอาโจมตีใจโลก็ต้องเติมคอร์สเหรอ โอ้เครียดเล่นนาลีต่อดีกว่านะครับผมสะสมเฮดไปทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมส่วนอีเวนต์อื่นๆกิจกรรมอื่นๆ กิจกรรมเปเปโร่เหรอ หาหอยมุก มาแลก เอ้ย เหมือนจะดีเอ้ยน้องคนนี้ดีนะเนี่ย วิธีการหาหอยมุกล่ะ ซื้อหอยมุกได้จากร้านค้าลูกอมดาว ก็ลูกอมดาวอยู่ในปากขนาดนั้นอ่ะเนาะ หุยแพงอ่ะ ผมต้องมี100,000และลูกอมดาวเนี้ยมันก็ไม่ค่อยเฟอแล้วด้วยช่วงเนี้ยไม่รู้ลูกอมดาวหายไปไหนนะครับผม ตั้ง100,000เลยเหรอ100,000แลกตัวละครที่ไม่มี ก็ถือว่าคุ้มนะครับถ้าเกิดว่าใครมีลูกอมดาว100,000นะครับผมจัดไปเลยนะลูกเพ่ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมไปละบ๊ายจุ๊บจุ๊บ